สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ IT Online by me นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการสร้างนะคะ ตัวของฐานข้อมูลเกี่ยวกับสต็อกสินค้าก็คือการเช็คสต็อกรับเข้าเบิกออกนะคะ โดยการที่เรากรอกข้อมูลจาก Google Form นะคะ แล้วก็ วิ่งมายังฐานข้อมูลของ Google Sheet นะคะ โดยการที่เราใน EP ที่แล้ว EP ที่ 6 เนี่ยเรามีการพูดถึงแบบฟอร์มนะคะ ในเรื่องของการเช็คสต็อกนะคะ โดยการทำแบบฟอร์มโดยใช้ Google Form ขึ้นมานะคะ ก็คร่าวๆในโดยรายละเอียดมีรายการสินค้าทั้งหมด 4 รายการนะคะ แล้วก็มีการใส่จำนวนรับเข้าหรือเบิกออก แล้วก็มีการเลือกประเภทว่าเป็นประเภทรับเข้าหรือเบิกออกนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดการทำเพราะว่าถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดการทำก็กลับไปที่ EP ที่ 6 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการลิงก์ข้อมูลนะคะ โดยการที่คีย์ข้อมูลแล้วข้อมูลจะวิ่งไปที่ฐานข้อมูลใน Google Sheet นะคะ ในส่วนตรงนี้อ่ะทีนี้เราลองมาดูกัน ถ้าเกิดเรามีตัวของ Google Form และเราสามารถที่จะคีย์ข้อมูลใน Google Form ไป แล้วก็ให้วิ่งไปที่ตัวของเช็คสต็อกใน Google Sheet อย่างที่บอกไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของตัว Google Sheet เองเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลที่วิ่งมาก็คือเป็นข้อมูลเช็คสต็อกการตอบกลับโดยชื่อชีตของเราแผ่นงานการตอบแบบฟอร์มที่1นะในแผ่นงานแรกเนี่ยนะคะเราก็ทำการสร้างแผ่นงานที่2ขึ้นมา โดยการที่เพิ่มแผ่นงานนะคะแล้วก็แก้ชื่อนะคะของแผ่นงานให้เป็นชื่อของสินค้าคงเหลือนะคะแล้วเราก็พิมพ์นะคะรายการสินค้าอย่างที่บอกไปว่าสินค้าเรามี4ตัวว่าสินค้าเรานะแล้วก็มีสินค้าเราเนี่ย4ตัวมีอะไรบ้างปากกาดินสอไม้บรรทัดยางลบนะคะแล้วก็ทำอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะเป็นคงเหลือแล้วก็มีหน่วยนับเป็นด้ามแท่งอันนะคะก้อนนะคะในแต่ละหน่วยของแต่ละสินค้านะคะในส่วนของคงเหลือเนี่ยนะคะมันยังเป็นช่องว่างอยู่ก็คือการที่เราจะต้องลิงก์ข้อมูลนะคะโดยอ้างถึงการตอบแบบฟอร์ม1นะคะโดยการที่เรา จะเขียนโค้ดขึ้นมานะคะเป็นสูตรการคำนวณนะคะก็คือโดยการที่เราจะอ้างอิงถึงตัวของ A2 ก็คือตัวของ ปากกานะคะในหน้าปัจจุบันแล้วก็ให้วิ่งไปที่ฐานข้อมูลการตอบแบบฟอร์ม1นะคะโดยการที่ ให้เลือกที่การที่เลือกที่ข้อมูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลข รับเข้านะคะหรือว่าเบิกออกเนี่ยนะคะให้ เลือกที่ B ก็คือรายการสินค้าแล้วก็แสดงประเภทว่าเป็นรับเข้าหรือจ่ายออกนะคะถ้าเป็นรับเข้าก็ดึงรับเข้าเข้ามาแล้วก็ให้ลบ กับเบิกออกไปนะคะในการเขียนสูตรตรงนี้นะคะเราก็ไปเอาสูตรมานะคะเดี๋ยวจะบอกสูตรให้นะอ้าวสูตรกลายเป็นสูตรไม่ครบนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดูที่จะเขียนไปพร้อมกันแล้วกันนะคะเอาสูตรตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เข้าไปนะคะใส่ในช่องที่เราต้องการนะคะ นะแต่นี้สูตรมาไม่ครบนะคะไม่เป็นไรนะคะเราก็ไปเอาสูตร นะคะจากอันนี้มานะคะ ก็มาใส่แทน ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็วางเข้าไปนะคะ ก็ต้องใส่วงเล็บปิดนิดนึง นะ แล้วตรงนี้นะคะจากตรงเนี้ย เราบอกว่าเราจะเลือกนะคะอย่างที่บอกไปว่า CC นี่คือในเรื่องของ คอลัมน์ที่เป็นตัวจำนวนแล้วก็อ้างถึงนะคะตัว สินค้า BB แล้วก็ให้ไปเลือกประเภทว่าเป็นรับเข้านะคะก็ให้ดึงเข้ามานะคะถ้าเป็นเบิกออกก็เป็นลบตรงนี้เราก็จะต้องเป็นเบิกออกนะเราก็แก้เป็นเบิกออกค่ะ น่าจะได้ละ นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าตรงเนี้ย นะตัวเลขนะคะจะวิ่งมาไหมนะคะ ลองดูนะ ลองกลับไปนะคะแล้วลองไปคีย์นะคะข้อมูลในตัวของเช็คสต็อกนะคะทีนี้เราจะคีย์ข้อมูลนะเราก็ไปคลิกที่ลูกตานะคะเราก็จะได้ข้อมูลนะคะการคีย์ข้อมูล นะเดี๋ยวเราไปคลิกลูกตาแล้วกัน นะ เราก็คีย์ข้อมูลเข้าไปโดยการเลือกนะคะเราเลือกปากกาก่อนละกันเลือกไล่ นะปากกาสมมติว่าปากกาเราสต็อกเราเบิกรับเข้า200นะเราก็รับเข้า ก็ส่งเข้าไป นะคะดินสอนะคะเราเอาสัก150แล้วก็คีย์ดินสอไป150รับเข้านะตอนนี้เราเอารับเข้าทั้ง4ตัวก่อน แล้วก็เลือก นะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดเราเอาสัก120ประเภทรับเข้าเหมือนกันนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่ง ก็คือ ยางลบ ยางลบเราก็เอา เลือกเป็น120เหมือนกันนะคะ โอเคเราก็เลือกประเภทรับเข้า ส่งข้อมูลเข้าไปทีนี้เรามาดูข้อมูลในสต็อกเรา ในการตอบกลับเห็นไหมคะข้อมูลวิ่งมาแล้ว นะก็คือ ปากกา200นะคะเป็นรับเข้านะคะดินสอ150ไม้บรรทัด120ยางลบ120พอเรามาดูฐานข้อมูลนะคะมีมาแล้วนะ เราก็ ดึงมาเลยค่ะลากมาเลยนะคะเพราะว่า เนี่ยนะก็จะได้เป็นปากกาก็คือข้อมูลตรงนี้ก็จะวิ่งมาใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองดูซิว่าถ้าเราคีย์นะคะเบิกออกนะคะ ข้อมูลตรงนี้จะตัดให้เราไหมนะคะ เราเบิกออกปากกานะคะปากกาเราเบิกสัก100นะแล้วก็ เบิกออก นะคะ ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดเราเบิกออกสัก50นะแล้วก็เลือกเบิกออกนะคะเราลองส่งเข้าไป ทีนี้เรามาดูฐานข้อมูลนะคะเห็นไหมคะ เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะปากกา100ไม้บรรทัด50นะคะในส่วนตรงนี้เองนะคะเราก็ลองมาดูนะคะในเรื่องของสินค้าคงเหลือนะคะ ว่ามันจะตัดออกไหมนะคะจากเดิมปากกาเรานะที่เรารับเข้า200แล้วเราก็เบิกออกไป100ก็ตัดออกไปนะคะในตัวของไม้บรรทัดนะเรารับเข้า120นะคะเบิกออก50ก็เหลือ70นะคะตรงนะคะ เห็นไหมคะ ข้อมูลตอนนี้เราก็จะได้แล้วว่าตอนนี้ในสต็อกเรามีสินค้าคงเหลือปากกากี่ด้ามดินสอกี่แท่งแล้วก็ไม้บรรทัดกี่อันนะคะยางลบกี่ก้อนนะคะเราก็สามารถที่จะเช็คสต็อกนะได้ตรงนะคะโดย ดูจากข้อมูลนะคะการรับเข้าเบิกออกของเราแล้วก็ไปดูสต็อกจริงว่าตรงกันไหมนะคะในส่วนตรงนี้นะคะในวันนี้นะคะเราก็พูดถึงในเรื่องของฐานข้อมูลนะคะโดยการที่เรากรอกข้อมูลใน Google Form นะเป็นในส่วนของการเช็คสต็อกสินค้ารับเข้าเบิกออกนะคะลิงก์มาที่ตัวของ Google Sheet นะคะแล้วก็สามารถที่จะตัดสต็อกได้โดยการที่เราใช้สูตรนะคะ if กับ sum if s นะคะมาช่วยในการตัดสต็อกตรงนี้นะคะก็ลองเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะคะก็สามารถที่จะ ให้เราทราบถึงสต็อกจริงๆของสินค้าของเราเราสามารถเช็คสต็อกได้อย่างถูกต้องนะคะอันนี้ EP นี้นะคะเป็น EP ต่อเนื่องนะคะอันนี้เป็น EP ที่7นะคะต่อเนื่องจาก EP ที่6ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องของการทำนะคะในเรื่องของ Google Form นะคะในเรื่องของการ บันทึกข้อมูลนะคะการทำ ข้อมูลการบันทึกข้อมูลเนี่ยเข้ามาในสต็อกเนี่ยก็ลองไปดูนะคะในส่วนของวิธีการใช้ Google Form นะคะในการทำสต็อกสินค้านะคะตรงนี้ก็ฝากไว้เดี๋ยวคราวหน้าต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีการพูดถึงเครื่องมือที่ชื่อ App Sheet นะคะในการช่วยเรื่องของการทำสต็อกนะคะหรือว่า App Sheet ในเรื่องของการทำในเรื่องของการขายหรือว่าอื่นๆนะคะหรือว่าแม้การผลิตเองนะคะเราก็จะมีพูดถึงนะคะแล้วก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของนะคะ IT ต่างๆนะคะที่เราสามารถที่จะให้ความรู้หรือว่าถ่ายทอดได้เป็นประสบการณ์แล้วก็การทบทวนนะคะในเรื่องของตัวของคนบรรยายเองด้วยเหมือนกันนะคะตรงส่วนนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากแล้วพบกันใน EP ต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ